สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีค่ะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Double Cab นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.2 Wildtrak ปี 2016 ค่ะ จากที่เคยรีวิวไปคันก่อนหน้านี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าขายไปแล้วนะคะ ถ้าใครกำลังสนใจอยู่เนี่ย มีคันนี้เข้ามาใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ยังมีรอยขนแมวตามการใช้งานบ้างเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวกล้องซูมมาเห็นแล้วเดี๋ยวจะหาว่าลูกแก้วเนี่ยโกหกหรือเปล่า เราก็เลยต้องรีบบอกก่อนนะคะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ใหม่มากใหม่เอี่ยมเลยนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูโฉมคันนี้กันดีกว่าว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างค่ะ ด้านหน้าคันนี้นะคะก็เป็นกระจังหน้าแบบสีดำด้านนะคะ ตัวใหญ่ๆ โลโก้คำว่า Ford ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับคำว่า Ranger นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีตรงนี้ตรง Ford อ่ะจะเป็นดำด้านนะคะ แต่ว่ารอบๆกรอบนะคะจะเป็น สีดำเงานะคะ ก็จะสวยงามนะคะ เพิ่มความดุดันนั่นเองนะคะ ไฟของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยค่ะ คันนี้ก็จะคล้ายๆคันที่แก้วรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นตัว Wildtrak เช่นเดียวกัน มาดูที่ล้อของเขานะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ยาง Bridgestone ด้วยนะ ดูแม็กของเขาหล่อเท่มาก หล่อเท่สุดๆเลยนะคะ ด้านข้างตรงแก้มของเขาก็จะมีโลโก้ค่ะ 2.2 นะคะ เครื่อง 2.2 มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ กระจกของเขาเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นสีด้านบนครึ่งบนนะคะ จะเป็นดำเงา แล้วก็ครึ่งล่างจะเป็นดำด้านค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนกันศาสตร์นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ราวบันไดด้านล่างนะคะ นี่เลยสติกเกอร์ Wildtrak ยังมีมาให้อยู่นะคะ มือจับของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวก็น่า เพิ่มความดุดันความเท่ของเจ้าคันนี้ไปด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ Hi-Rider ก็สังเกตจากส่วนความสูงของแก้วแล้วนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะ หรือว่าแก้วเตี้ยกันแน่ เอ๊ะไม่น่าจะใช่ มาที่ด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ใต้โลโก้ Ford นะคะ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้เข้าเกียร์ R เดี๋ยวแก้วไปเข้าให้ด้านในเนาะสำหรับแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ นี่ก็ อยู่ในที่สภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บนนู้นนะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่กระบะยังมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะคะ อยู่ตรงโป่งซุ้มล้อด้านในด้วยนะคะ นี่มีมาให้คันที่แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงบ้างถ้าใครกำลังสนใจอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าดูในกล้องไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปดูด้านในรถกันนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากความสูงของเขาแก้วต้องเหยียบราวบันไดขึ้นมานะคะโอเคเดี๋ยวแก้วจะขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะคะ สำหรับด้านในเจ้าคันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าคุมโทนมาแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะมาในสีดำแล้วก็เดินตะเข็บสีส้มแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าของเขาตัวนี้เป็นตัว Wildtrak เนอะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะค่ะ เบาะของเขานะคะจะเขาเรียกว่าปักได้นะคะคำว่า Wildtrak มานะคะ ตัดกันเป็นสีส้มแล้วก็สีดำนั่นเองนะคะ นี่ เบาะคนขับก็เช่นเดียวกันค่ะ โอเคมาดูด้านหน้าของเจ้าคันนี้ก็เลยนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะแก้วยังไม่ได้บอกเนอะว่าเลขไมล์ของเขานะคะ เพียงแค่ 74,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้กล้องเนี่ยซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ มาที่ด้านหน้าของแก้วกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านขวานั่นเองนะคะ ส่วนด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงของเรานั่นเองนะคะ มีลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ แล้วก็มีรับสายวางสายนะคะ ใช้งานได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังด้วยนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการแบบ คำว่า Wildtrak มันก็เลยเข้าธีมกันทั้งคันเลยนั่นเองนะคะ มาดูที่หน้าจอเครื่องเสียงของเราดีกว่านะคะ อันนี้นะคะจอของเราเป็นจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มี FM AM ฟังได้ปกตินะคะ แล้วก็แอร์ของเขาเป็นแอร์อัตโนมัติอีกด้วยนะคะ ซึ่งสามารถควบคุมผ่านจอของเราได้เลยนะคะ นี่ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ ด้านนี้ก็คือ 19 องศา ส่วนด้านนี้แก้วปรับให้เป็น 22 อันนี้คือเขาแยกกันเลยนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมการเป่าลมได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป่าเข้าหน้าหรือว่าด้านล่างนะคะ หรือว่าพร้อมกันทั้งสองอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาค่ะเป็นเมนูโทรศัพท์นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายได้นั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันของเขานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอปพลิเคชันในของคันนี้อีกนะคะ สามารถเข้ามาเชื่อมต่อได้นะคะ นี่สั่งการด้วยเสียงนี่ไงที่แก้วบอกนะคะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าเกียร์ R ให้ดูนะคะว่าคันนี้นะคะเขามีกล้องหลังนั่นเองนะคะ ก็จะสามารถฉายภาพขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเขายังบอกทิศทางของพวงมาลัยด้วยนะคะ ว่าเราหัก แล้ว มันจะไปทางไหนนี่อันนี้เลยนะคะ เส้นสี แดงเหลืองเขียวตรงนี้คือเป็นแนวตรงนะคะ ส่วนเส้นสีเทาๆเนี่ยจะเป็นทิศทางของพวงมาลัยนะคะ อันนี้แก้วหักหมดเลยนะ ก็จะเป็นเส้นออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็ มีมาให้ในเจ้า Wildtrak คันนี้เลยนั่นเองค่ะ ถัดลงมาจากจอของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็แอร์เนี่ยสามารถควบคุมได้ทั้งหน้าจอแล้วก็ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติเช่นเดียวกัน แล้วก็ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ นี่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นช่องไฟค่ะ 12 โวลต์นะคะ มี 2 ช่อง ยังไม่รวมกับกระบะของเรานะคะ ในห้องผู้โดยสารก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ล่างสุดนะคะจะเป็น ช่องเสียบ USB นะคะ มีมาให้ 2 ช่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงที่เสียบ USB เนี่ยเหมือนเขาจะทำเป็นที่ใส่ของเล็กๆ น้อยๆนะคะ อยู่ด้านล่างนี้นะคะ นี่แล้วก็ถัดออกมานะคะ หน้าเกียร์ของเรานะคะ ก็จะมีปุ่มกันลื่นไถลนั่นเองนะคะ เป็นโหมดฟังก์ชันที่เขาให้มาในเจ้าคันนี้เลยนะคะ เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอย่างที่แจ้งไปนะคะ แล้วก็ตกแต่งคอนโซลเกียร์มาดูสิ ใช้หนังมาด้วยนะคะ เหมือนรถสปอร์ตเลยเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังเกียร์นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำนะคะ พร้อมกับเบรกมือนั่นเองค่ะ ที่วางแขนของเขานะคะ ด้านในก็เป็นช่องซึ่งค่อนข้างที่จะกว้างกว้างเลยนะคะ นี่อันนี้แก้วเอาแขนเข้าไป ถือว่าใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็ระบบมาตรฐานความปลอดภัยของเขาก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็มีระบบเบรก ABS นะคะมาให้ด้วยนะคะ ป้องกันการลื่นไถลอย่างที่บอกไปนะคะ ถือว่าใครที่จะนำไปใช้ในการขับขี่พวกขึ้นเขานะคะกางเต็นท์เข้าป่าลุยๆอะไรแบบเนี้ยแก้วคิดว่าคันนี้น่าจะหลายๆ คนน่าจะชอบกันเนาะ เงยหน้ามาด้านบนกันนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ไฟของเขาสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ นี่แล้วก็ หลังไฟก็จะมีที่ใส่แว่นนะคะ ที่เก็บแว่นนะคะ ที่บังแดดของเขานะคะ ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะ นี่ อัตโนมัติเลยนะคะ ปิดเขาก็จะดับ พอเราเปิดเขาก็จะติดมาให้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ ถือว่าอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ทุกอย่างในนี้นะคะ ชิ้นส่วนสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น 4 ประตูนะคะ อย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นเนาะ ด้านหลังอะห้องผู้โดยสารของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะคะ สีส้มตัดสลับกับสีดำนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเช่นเดียวกับด้านหน้าก็คือเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะยังมีที่วางแขนนะคะ พร้อมกับ นี่เลยช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับลงมาได้ด้วยนะคะ ถ้าไปไหนขนของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีของที่ฝนตกนะ ฝนตกแล้วอาจจะเปียกนะคะ ก็สามารถย้ายมาเก็บไว้ด้านในได้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะลงไปพับเบาะให้ดูนะ ก่อนไปมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ มีช่อง power outlet นะคะ 12 โวลต์มาให้พร้อมกับนี่เลยค่ะ มีปลั๊กมาให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ที่วางแขนด้านหลังนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง ถือว่าคันนี้มีมาให้ด้วยนะ support เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแก้วขออนุญาต move มาพับเบาะให้ดูแล้วกันนะคะ สำหรับการพับเบาะผู้โดยสารแถวหลังนะคะ ก็นี่เลยเขาจะมีเชือกตรงนี้นะคะ ให้เราดึง ดึงปุ๊บแล้วเราก็พับลงมาได้เลยค่ะ นี่ ด้านหลังก็จะมีนี่ค่ะ เครื่องมือนะคะ มีอยู่ครบนะคะ แล้วก็สามารถพับลงมาได้แบบนี้เลยเผื่อใครที่จะเก็บของนะคะ ก็สามารถ support ได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะว่าสวยงามสภาพดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันด้านหน้าค่ะ มาดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะคะ อย่างที่แก้วบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.2 เนอะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 160 แรงม้านะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะว่ารอยน็อตของเขานะคะ ไม่มีการขันนะคะ รอยอาร์คยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็คานหน้าคานด้านข้างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ ถ้าใครกำลังสนใจเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสบายใจได้แน่นอนนะคะ เราเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าจะวิ่งลุยๆในป่าในเขาหรือว่าจะขับหล่อๆเท่ๆในเมืองเนี่ยคันนี้เอาอยู่เลยนะ มาบอกราคากันดีกว่านะคะ คันนี้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะ Ford Ranger Double Cab Wildtrak 2.2 ปี 2016 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 74,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ร้านเราอยู่ที่ 669,000 บาทค่ะ ถ้าใครกำลังมองหารถกระบะสักคันหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวยกสูง Hi-Rider ด้วยเนี่ยแกบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถือว่าสวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้านี้เลยสำหรับวันนี้นะคะแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ แก้วจะมาแนะนำให้ทุกคนชมกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ